สวัสดีครับ วันนี้อร่อยสุดซอยครับ ขอนำเหนอร้านนี้เลย ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือย่านท่าน้ำปากเกร็ด ร้านหมูน้ำตกคุณต้อย ในส่วนบรรยากาศการนั่งกินก็นี่เลยครับ นั่งกินกันสบายๆบนเสื่อริมท่าน้ำเนี่ยแหละนะครับ แถมได้บรรยากาศริมน้ำอีกต่างหาก ถัดมาในส่วนของการปรุงก็นี่เลยครับทำทุกขั้นตอนบนเรือลำน้อยเนี่ยแหละนะครับ เรียกได้ว่าทำกันในน้ำลวกกันในน้ำสมกับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือจริง ๆ ครับ น่ากินมากๆใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับ ผมนี่เริ่มจะอดใจไม่ไหวอยากกินสักชามสองชามแล้วครับ
หมูน้ำตกคุณต้อยครับ ก็ไม่รู้จะทำอาชีพอะไรก็มาทำกัน ประมาณ 23 ปีครับ ใต้สะพานพระราม 4ครับท่าน้ำปากเกร็ด ก็มีหมูสด ตับ ชิ้น แล้วก็หมูตุ๋นครับ เปิด9โมงเช้าถึง3โมงเย็นครับ หยุดนะฮะวันจันทร์กับวันศุกร์นะครับ ใครผ่านมาผ่านมาก็แวะ ชวนมาทานก๋วยเตี๋ยวที่ใต้สะพานพระราม 4ท่าน้ำปากเกร็ดได้ครับ
ขอขอบคุณผงปรุงรสรสหนึ่ง หากคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะลองลิ้มชิมรสก๋วยเตี๋ยวเรือฝีมือเฮียต้อย ก็แวะมาตาม location นี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมครับติดตามดูความอร่อยกันได้ใหม่กับอร่อยสุดซอยครั้งหน้าที่เพจกับข้าว วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บาย ขอขอบคุณเครื่องปรุงอาหารรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง